Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ฉันติดต่อกับเกรอนแล้ว เขายินดีจะเข้าร่วมกับพวกเรา เรานัดกันไว้จะไปเจอกันข้างหน้า
เกรอน นักล่าปีศาจคลั่ง ฉันนึกว่าเป็นแค่ตำนานที่พวกทางใต้ของพวกเธอแต่งขึ้น ใช้เรื่องเล่าแบบนั้นเพื่อปลุกขวัญกำลังใจ
ยอดเขานั่นทำไมถึงกลมขนาดนั้น นั่นมันโทยักษ์ภูเขาหยวนซาน ทำไมหัวของมันถึงแหลมขึ้นล่ะ
นั่นมัน วิชาดาบสวรรค์ร่วงหล่น กระบวนท่าที่หนึ่ง
อะไรนะ
เมโรไวท์ คนเหล่านี้คือผู้ช่วยที่นายพูดถึงในจดหมายสินะ
พูดจาแรงไปหน่อยไหม พวกเรานี่แหละคือสหายร่วมรบที่จะไปปราบจอมปีศาจด้วยกัน
พอแค่นั้นแหละ แบ่งเส้นให้ชัดเจนจะดีกับทั้งสองฝ่าย ความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งเกินไป มีแต่จะกลายเป็นภาระ หรือไม่ก็เป็นภัยแอบแฝง
ฉันไม่เห็นด้วยกับคำพูดของนาย
จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย มันก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะ เขาเป็นคนแบบนี้แหละ นิสัยเข้ากับคนยากหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก เขามีความเชื่อของเขา ยังไงซะ ต่อไปฉันก็คงไม่ได้มีมิตรภาพอะไรกับเขาอยู่ดี
นี่นายจริงเหรอ
ใช่ฉันเอง
เยี่ยมเลย นายยังมีชีวิตอยู่
ร้องไห้ทำไมกัน แบบนี้ไม่เหมือนนายเลยสักนิด
ฉันแค่ไม่คิดว่าจะได้เจอพวกพ้องอีกครั้ง
ขอโทษนะ ถ้าตอนนั้นฉันทำได้ดีกว่านี้ พวกนายก็คง
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่เกี่ยวกับพวกแก ออกไปซะ
พื้นพังไปหลายชั้นเลยนะ ทำกันซะโหดเชียว
ชัดเลยว่าหัวหน้าเป็นคนที่เก็บกดมานาน พอระเบิดออกมาทีก็เหมือนสัตว์ร้ายคลั่ง
มันเจ็บนะ
ขนาดพลังป้องกันของสาวร่างใหญ่คนนั้นยังทำให้เจ็บ ไม่แปลกใจเลยที่ร้องดังขนาดนั้น
อย่าฟังสิ่งที่ไม่ควรฟัง
เกรอน นายยังรู้สึกผิดกับเรื่องในอดีตอยู่งั้นหรอ
ฉัน
พอพอ ฉันเบื่อจะฟังนายพูด ถ้าทำได้ดีกว่านี้อะไรของนายนั่น อย่าพูดอีกเลย
ฉันพูดจาน่ารำคาญขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย เจ็บเจ็บ
อดทนหน่อย แค่นี้ก็ร้องแล้วเหรอ ฉันเองก็โดนนายอาจจนกระดูกหักไป10 กว่าซี่เลยนะ
ก็ฉันกลัวเจ็บนี่นา ถึงได้ใส่เกราะหนาๆตลอดไง
งั้นนายก็กลับมาเกิดใหม่เป็นปีศาจมา2 ปีแล้วสินะ แล้วเฟย่าก็ด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ตอนนั้นฉันใช้สัมผัสสายเลือดตามหาน้องสาว นึกว่ามีแค่เราสองคนเท่านั้นที่ไม่รู้ทำไมถึงได้มาเกิดใหม่เป็นปีศาจ
งั้นนายก็เปลี่ยนเพศงั้นเหรอ นายกลายเป็นปีศาจหญิงได้ยังไง
ฉันเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกต่างหาก งั้นเรารู้จักกันมา2-3 ปี นายคิดว่าฉันเป็นผู้ชายมาตลอดงั้นหรอ
เมื่อก่อนเมโรไว้กับฉันเคยทะเลาะกัน เขาบอกว่าฉันดูคนไม่เป็น ฉันก็คิดว่าเขาแค่พูดประชด นอกจากฉันแล้ว คนอื่นรู้ไหม
คนอื่นก็รู้หมดนะ
แล้วทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
แล้วทำไมนายไม่ถามล่ะ ฉันนึกว่านายรู้แล้วซะอีก
ขอยืนยันอีกที เธอไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม
แน่นอนสิ นายไม่ได้ยินที่เฟย่าเรียกฉันว่าเจเจหรอ
ฉันนึกว่าเจเจเป็นคำเรียกของนักรบแบบเธอในภาษาของชนเผ่าทางเหนือซะอีก
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ